เป็นผู้หญิงเรียบร้อย อ๋อ ไข่เราก็จู่โจมบุกไปเลย
บิณฑบาตกี่โมงคะ
มาหาหน่อยหมอยโกนแล้ว ปกติผู้ชายชอบผู้หญิงตลกเหรอคะ
ผู้ชายชอบดูค่ะ
ไม่อยากแบบ แล้วมึงกับกูนะ
Fight. Fight.
จีบใครนะครับบอกไปเลยว่าน้องคะที่มีเอ็นไก่ทอด
ลำลำตัวใหญ่ดูแลเราได้ค่ะ
อย่างนั้นได้ไหมอย่างนั้นได้ไหมอย่างนั้นได้ไหม
แกวะ ยังไง
ขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะอ่า
น่าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น
สวัสดีครับเมาแล้วไม่ต้องหลับขี่รถไปบ้านพี่
ไม่ต้องใหญ่มากเธอไม่ต้องเบอร์ห้องดีกว่า
ไม่หรอกแต่โอนไว้ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวโอนเพิ่มครับ
ไปหน่อย เอ้ยแม่ อ่า หูตึงมาเจอผู้ชาย
ไปตอบไหมล่ะ
ใจเอ๋
ต้องใต้เอ็ดด้วยไหม
เอ๋ก่อนใจเอ๋ก่อนหนึ่งหนึ่งสองสาม ใจเอ๋ ใจเอ๋ ใจเอ๋ก่อนใจเอ๋ก่อนหนึ่งสองสามใจเอ๋ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้กับรายการของเราคือสาระแหน่อ่าเราจะไปสาระแหน่กับลูกค้าในร้านของเราว่า วันนี้ลูกค้าของเรามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องของ
สิบแปดบวกไหมไม่สิบแปดบวกนิดนึง
เออมัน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 อาจจะไม่มีคำว่านิดหนึ่งหรอกถ้าลูกค้าร้านเราอ่ะ
ไม่ไม่ โอเค
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออีฟค่ะ ชื่ออีฟ
จู่โจมเข้ามาเลยหรือว่าแบบ
จู่โจมเลย หรือแบบค่อยๆเออ
ตะล่อมตะล่อมแบบ
ก็แบบชอบแบบตะล่อมก่อน
ตะล่อม
ค่อยอ้อมอ้อมอ้อมทางเพื่อนอ้อมอ้อมไปทางแม่อ้อมอ้อม เยอะเกิน เยอะค่อยๆ แต่ไม่ขนาดว่าจู่โจมโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ จู่โจมเลยเพราะชอบใครเราก็จู่โจมบุกไปเลย
อ๋อ
แต่ปกติผู้ชายชอบผู้หญิงตลกนะคะ
ผู้ชายชอบดูค่ะ ผู้ชายชอบดู อ่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
เน็ต
ชื่อแฮมครับ
อ๋อหมูแฮมมามาที่นี่บ่อยไหม
บ่อยครับ เบียร์อร่อยครับ เบียร์อร่อย
เบียร์อร่อยกว่าเบียร์ก็มีอยู่ตรงนี้นะ
เหรอ สองคนค่ะ
เอออร่อยกว่าเบียร์อีก
เห็นไหมเห็นไหม
ลองดูไหม แฮมจะจู่โจมเข้าไปหาเขาหรือว่าแบบตะล่อมตะล่อมไปหาเขา
ก็คุยกันไปเรื่อยก่อน ไม่จู่โจม
ไปเรื่อยๆคุยเรื่อยๆอย่างนี้
ค่อยๆของมันเกิดจากการเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็เป็นแฟน
เขาก็ อ่า
ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนกัน แสดงว่าชอบแบบอะไรก็ได้แต่ว่าค่อยๆมาแล้วกัน ต้องขอบคุณน้องแอมนะคะ
ครับ
ขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าอ่า โอ้ยใจเย็นๆสวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะชื่อน้องอะไร
น้องบาสครับ
น้องบาส
ปกติถ้าชอบใครมากๆจะเขินครับ
พี่อายเหรอ
เหมือนตอนนี้เหรอเหมือนตอนนี้เหรอ
ก็ไม่ได้ปิดกั้นก็เปิดเปิดกันตลอด ไม่ปิดกั้นตัวเองก็ใครอยากชอบได้นะ ค่อยไปคุยกันหลังไมค์ทีหลังเมาแล้วเมาแล้วหลับอย่างเดียว
อ๋อเอาแล้วไม่ต้องหลับขี่รถไปบ้านพี่ ฝากวาร์ปหน่อยฝาก
ไอ จี เป็น B
แล้วเบอร์ห้องอ่ะเบอร์ห้องอะไร
น้องไม่มีจุด
อ่ะขอบคุณนะคะ ถ้าบอกน้องแล้วน้องจะไปชิม นี่ค่ะ นำตัวกันเลยนะ
ค่ะน้องลินค่ะ
น้องลิน
น้องควีน
น้องวีน
น้องอะไรคะ
น้องปลา
ชอบแบบจู่โจมค่ะ
จู่โจมเลย
จู่โจมเลยค่ะ
ทำไม
ปรับรับโชคอะไรอย่างงี้
อ๋อ ชอบแบบปุ๊บปั๊บรับโชค โชค
ชอบโชคใหญ่ๆค่ะ
เอานี่ล่ะอันนี้ล่ะ
ชอบแบบธรรมดาก็พอไม่ต้องใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยเอาเข้ามา
ค่อยเอาเข้ามาไม่ได้ค่อยเข้ามา
ค่อยเข้ามา
ถ้าค่อยเอาเข้าไม่คิดถึงเรื่อง เราจะมาแบบไหน
ก็ก็ขอเพลงนั่นแหละ ก็ก็มอบเพลงให้อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวนะการขอเพลงให้กันมันอยู่ยุคไหนวะ นี่ล่ะฟังนี่ล่ะ
หล่อไหม ถ้าหล่อก็อาจจะแค่ส่งยิ้มนิดหน่อย ทั้งคนเรียบร้อยน่ารัก
เดี๋ยวฝากวาร์ปสำหรับคนโสดฝากวาร์ปสำหรับคนโสด
มาเลย ยังมาไม่ได้อีกยังไม่จีไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ จี นะคะ P R A K A T S I P underscore หนึ่งหนึ่งสี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อน
ชื่อมอสครับ เปียกครับ
เปียก
ถ้าจะจีบใครนะครับบอกไปเลยว่าน้องคะพี่มีเอ็นไก่ทอดน้องสนใจกินกับพี่เปล่า
เอ็นไก่ทอดหนึ่ง อันนี้ละฮะอันนี้ละ
ยิ้มยิ้มให้
ยิ้มยิ้มให้ก่อนเขารู้ว่าเราชอบนะ
ใช่เดี๋ยวน้องตกใจ
เดี๋ยวน้องตกใจ
ร้านเปิดได้ถึงเที่ยงคืนจู่โจมได้ก็จู่โจมครับ
กับการ
กลับมาจะเป็นพี่
ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตะล่อมตะล่อม
อ่อนหวานเวลาอ่อนหวานคนอ่อนหวานแบบนี้น่ากลัวนะเวลาอยู่อยู่ที่จะดุดันมาก
อุ้ย
อุ้ย
ไหน
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อปากันครับ
จะมาขายประกัน
โสดสนิทครับ
สมน้ำหน้าบอกมาเลยสมน้ำหน้ามาสมน้ำหน้าครับสมน้ำหน้าครับผม
ครับทำแต่งาน แล้วก็ส่งสายตาดูก่อนว่าเข้ามาใครมีแฟนหรือยังแบบแบบ
ไหนมองไหนมองให้ดูหน่อยชอบคนเนี้ย
คนไหนครับ
เนี่ย
กูเหรอ ตรงนี้เหรอ
สมมติชอบคนเนี้ยมึงมองให้ดูหน่อยมองยังไง
แล้วก็
เออทำไง
อ่าครับ
เฮ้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 
แล้วถามตรงเลยก็ขอเลขบัญชีเลยครับ
เออ
ไม่รอแต่โอนไวถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวโอนเพิ่มครับ
เออ
คนที่เข้ามาก็ได้ก็ต้องผ่านแม่ก่อนไงแม่ต้องสแกน
ผ่านแม่ก่อน
ไม่ว่าแม่สแกนว่าคนนี้ผ่านไหมเนี่ย
ฝากวาร์ปฝากวาร์ปค่ะ
P A R K G U N Z ครับ
อ่า
อ่าชื่อประกัน
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเอสนะครับ
นี่บ่อยไหมมาที่นี่บ่อยไหม
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
วันนี้มากับแก๊งเพื่อนสาว แก๊ง Baby Walk ถ้าใครเกิดทัน
อ๋อ มึงทานไหม
ทันเกิดทันไหม
ค่ะ
อ้าว
รุ่นพี่ค่ะ
เออรุ่นพี่สวัสดีรุ่นพี่
ที่โรงเรียนนี้โสดไหมคะสถานะ
โสดมากเลย
เออ
ก่อนอายุ ยี่สิบห้า
ไม่ไป
มองมองค่อยๆไป อายุเยอะแล้ว
อันนี้
มาเลยอ่า
เออ
ใครน่ารักได้มาอาจจะแบบไอ้ยขอเก็บหัวใจหน่อยเอ้ยแม่รู้นะ
อย่างนี้เลยเออ
มันไปตามอายุ
ตามอายุ
สามสิบขึ้นไม่มีเวลาแล้ว
มีคำว่าเขินอาย
จากประสบการณ์น่ะเวลาเราโดนจีบที่เป็นเหมือนเขาไม่พูดตรงๆอ่ะเราไม่เข้าใจ
อ่าอ่าอ่า เออ
เราเข้าใจว่าเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนว่าเราไม่มีเพศสัมพันธ์กับเพื่อน
เป็นเป็นน้องกันจริง
อ๋อ
ว่าเอ้ยชอบนะโสดนะอันเนี้ยจะเข้าใจ
อ๋อ ขอสเปคเลย
ขอสเปค
ชายไทยสุรินทร์แท้นี่แหละค่ะ
อ๋อ
แบบไทยบ้านนำแดดเหรอไทยบ้านนำแดด
นำแดดได้นำแดดได้
ส่วนสูงเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่
ชอบเอา
ได้ชอบ
ได้หมดเลยไม่กำกัด
อ่า
ไม่ตัดสินใครที่เรื่องนี้ให้เขาได้มีโอกาสเสนอ
ฝากวาร์ปค่ะฝาก
ก็ติดตามได้
นี่ค่ะ อ่า อ่า
ไม่ต้องบอกเปิดให้ดูเลย
จริงๆบล็อกนะคะแต่ว่าถ้าบอกว่ามาจากfatboydอ่ะกดบล็อกเลย
อ้าว ขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ตามได้เลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำตัวก่อน
ชื่อปาล์มครับผม
อันนี้ชื่อน้องปาล์มอันนี้ชื่อแบบไม่ชื่อปื๊ด
แรงมาก
ได้ทั้งสองเลยครับ
ได้ทั้งสองชอบแบบไหนมากกว่ากันอะ
จู่โจมเลยก็ได้ครับจะชัดเจนเลยอะไร
เอ อต้องการความชัดเจนใช่ไหม
อ่า
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ถนัด
ปกติไม่ค่อยจีบใครแต่คนก็มาจีบ
จีบคนให้เป็นครับ
เป็นเขาจีบสาวไม่เป็น
อ๋อจีบสาวไม่เป็นลองหันไปจีบดูลองหันไปลองหันไปจีบลองหันไปจีบลองหันไปจีบลองหันไปลองหันไปจีบลองหันไปจีบ
อย่างนี้เหรอ
ลองลองก่อนไปฝากวาร์ปก่อนเรามีเผื่อมีคนติดตาม
ไอ จี นะครับ
ไอ จีก็ได้ไอจี
ได้ได้ได้
เจ เค underscore P A L M
สามารถ ดี เอ็ม ได้ตอนไหนบ้าง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ่าตอนนี้แสดงเป็นนักบาสว่าชอบเลี้ยงบาส ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวก่อนเลย
ชื่อนัทค่ะชื่อน้องปุ้มค่ะ น้องยูค่ะ น้องแก้มค่ะ
มาที่นี่บ่อยไหม
หนูเพิ่งมาครั้งแรก
มาครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ฉ่ำผู้ชายดี
อ๋อ เปิดหัวด้วยผู้ชายเลย แสดงว่าในนี้มันต้องมีแล้วแหละทั้งนั้นอ่ะ
ให้เขาจู่โจมเราก่อนถ้าเขายังไม่มาหาเรา เราจะไปหาเขาเอง
เออ มันต้องนานขนาดไหน
ห้านาทีพอ
โอ้
พรหมลิขิตรักแรกพบห้านาที
อันนี้จับเวลาหรือยัง
เออ
เกินห้านาทีแล้วพี่
ถ้าสมมติว่าเขามาแบบว่าอ่อนโยนแบบตะล่อมตะล่อมแบบตอตอล่ะ
จะขอจับก่อน
จับตับก่อน อ่ะแล้วอย่างนี้ล่ะแล้วชอบแบบตะล่อมตะล่อมเท่านั้น
ค่ะ รู้สึกกระชุ่มกระชวยเราก็คือชอบเลยแค่นั้น
เราก็ต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราสวยมาก ต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราสวยมากเราสวยมากเราสวยมาก อ่ะดูละลูก
หนูชอบจู่โจมมากกว่าจู่โจมเขามากกว่า
เออ เพราะฉะนั้นเริ่ม ทางนี้แหละคะ
หนูชอบให้ถ้าเขาไม่จู่โจมเราก็จู่โจมเองเลยค่ะพี่
เวลาใช่ไหม
ไม่ต้องรอค่ะ มาหาหน่อยหมอยโกนแล้ว
ไอเลิฟ นะคะ thank you นะลูก thank you นะคะขอบคุณ
อีมกเราจะไปถามใครดีวะต่อไปอะโต๊ะไหนดีวะ
ไม่รู้ไม่ออกอ้าว น้องสาวน้องสาวสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรครับ
ปุกกี้ปุกกี้นี่มาในธีมอะไรคะแม่เสือสาวแม่เสือสาว ตะล่อมค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ตะล่อมเราเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ๋อ เออ ค่อยๆมาจีบ เออค่อยๆมาจีบ
เพราะอะไรอ่ะ
กลัวเออมันแบบ
คำว่ากลัวหันไปทางอื่นได้ไหม
ไม่แต่ก็มึงก็น่ากลัวอยู่แล้ว
เออสวยมาก
ไอ้เราอยากแบบกูสวยค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แล้วมึงกับกูนะ
Fight. Fight.
อ่ะต่อ อ่ะต่อต่อ
แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ
แต่ถ้ามันช้าล่ะ
ได้รอได้
อายุสามสิบแล้วจะรู้ว่าเวลามันมีน้อยเพราะฉะนั้นจู่โจมอย่างเดียว
ตอนนี้ก็อยากจะจู่โจมนะแต่ยังหาไม่เจอ
อย่างนั้นได้ไหมอย่างนั้นได้ไหมอย่างนั้นได้ไหม
อยากวะ ยังไง
อย่างนั้นได้ไหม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 
เพื่อน
ชอบแบบไหนชอบแบบ
ลำลำตัวใหญ่ดูแลเราได้ค่ะ ลำลำตัวใหญ่ๆอีมง
โอ้ฝากว้าฝากว้า
อ่ะ ป๊อกกี้ปุ๊กกี้ค่ะ P O C K I E P O O K I E ค่ะ
ไอจีหรือเลี้ยงความวะ
เออ
อันนี้จะบอกอะไร เชื่อไหมว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันแต่ดูสภาพพี่กับสภาพน้อง
อันนี้น่าจริงหมดเลยค่ะ
โอ้
ตื่นเช้ามาคือต้องนโมสามจบล้างหน้าหน้าสวยเลย
สิ บ๊ายบายค่ะ
อ่ะไม่ได้เอ๋แล้ว
ได้ เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป
ไปสารแหนกันเลย
ค่ะ
เออ
แว่รอบแรกดีกว่าเดี๋ยวเองก็ไปตัดต่อเอาเออรอบแรกดีกว่าเนาะ
อันแรกดีกว่าเยอะเลย
มามึงมานี่มึงเข้ามาเร็วๆโอเคค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์แปมกับคุณแม็ก
คุณมง
อ่ะสรุปใครสัมภาษณ์
ขอโทษนะคะบิณฑบาตกี่โมงคะ
ฮะ